สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน นี่ก็ทำงานแข่งกับเวลา ฝนลูกใหญ่กำลังจะมา เพิ่งจะตัดหญ้าเสร็จไป เออ ช่วงนี้ <coughs> ฝนตกบ่อยมากเลย เออ ในฤดูกาลที่ใบไม้กำลัง อ่า ผลิเต็มที่ สวยงาม มีสีเขียวอ่อนเต็มไปหมดเลย แล้วที่คุณอยู่ฝนตกไหมน้อ นี้อีกประมาณสองชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงหนึ่งก็จะตกแล้ว ตามพยากรณ์อากาศมันบอกว่างั้นนะ <coughs> นี่ฟ้ามืดครึ้มเต็มไปหมดเลย อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ก็ฝนจะลงวันเว้นวันวันเว้นวัน ต้นไม้นี่ก็ตายไปหมดแล้วนี่ ตัดไป เหลือไม่กี่อัน เหลือไม่กี่ต้น อืม ก็เป็นไม้ ไม้ที่ตัด เสียดายมากเลย มันตายเอง ถ้าไม่ตายก็ไม่ตัด ต้นนี้ปกติมันก็แก่มามันก็ตายของมัน ถ้าเป็นต้นโอ๊กเนี่ย อยู่ได้นาน มันจะไม่ตายง่ายๆ <coughs> นี่ก็เป็นไม้อีกที่ตัดไว้ เสียดายมากเลย แต่ก็ใช้ได้ เอาไว้ เวลาฤดูหนาวมา <coughs> ตัดหญ้าเสร็จไป เดี๋ยวก็จะตัดอีก ที่ดินกว้างก็ต้องลำบากในการตัดหญ้าหน่อย ฝนจะลงแล้ว ฝนก็จะลงแล้วครับ ถ้าวิดีโอนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงสุดท้ายนะครับ